สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่ในช่องโบว์รินรดา ชาแนล วันนี้จะมาเปิดกล่องของขวัญเป็นของขวัญย้อนหลังนะคะ จากพี่ๆแม่ๆนะคะ จากพี่ๆแม่ๆจ้า อันนี้กล่องแรกแต่เป็นกล่องของขวัญจากพี่ตุ้มค่ะ พี่ตุ้มส่งมาให้นะคะ ยังไม่ได้รีวิว วันนี้จะมารีวิวกล่องของขวัญนะคะ ว่าเป็นอะไรในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จะฉีดน้ำหอมเลยหอมมาก โอ้ยน่ารัก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ตุ้ม ขอบคุณมากๆเลยโบชอบมากเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวดมกลิ่นดูกลิ่นอะไรดีนะกลิ่นชอบมากโบเป็นคนชอบน้ำหอมด้วยหอมมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ตุ้ม พี่ตุ้มน่ารักมากพี่ตุ้มนี่เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดี เป็นคนที่เป็นคนใจดี เป็นคนน่ารัก ได้เจอกับพี่ตุ้มครั้งแรกที่เป็นงานล่าสุดอะค่ะ ที่เคยไปก่อนที่จะไปบ่อวินจำไม่ได้แล้วว่าไปเจอกันที่พระราม 9น่ะ งานที่พระราม 9น่ะงานนั้นเป็นงานที่แบบพี่ตุ้มรวมๆแล้วน่ารักเป็นกันเอง แล้วก็อัธยาศัยดีเว้าม่วนนะฮักแล้วเราอีสานว่าเป็นเด้แล้วพูดภาษากลางเป็นคนภาคกลางอะค่ะแต่มาชอบหมอลำสิ่งคือเฮาจังซี่นะอัธยาศัยดี แล้วก็มีความคิดที่คิดบวก แล้วก็ให้มาไล่น้องมาตลอดเลยให้มาลัยออนไลน์ให้กับน้องบิ๊กกับน้องแพรวมาตลอดเลย ขอบคุณพี่ตุ้มนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อมักหลายๆจ้ะมักแห้งค่ะมักแห้งค่ะพี่ตุ้มขอบคุณจ้ามาเบิ่งอันต่อไปนะคะ อันนี้ของแม่ยูน แม่ประยูนนะคะเพิ่นส่งอันหมูแผ่นมาให้อันแกะกล่องแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าหิวเห็นของกินบ่ได้ดิไว้ขนาด เห็นของกินอันเพิ่นว่าสิเอาหมูแผ่นมาให้เพิ่นว่า ก็เลยอันอีหลีส่งมาสองห่อกินไปแล้วห่อหนึ่งจ้ะอีกห่อนี่ยังบ่ได้แกะเด้อแม่ยูนยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าอันเก่าใกล้สิหมดแล้วล่ะนี่ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้กินเละขนาดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆก็ได้ไปคลุกกันสิล่ะก็ใส่อันพริก น้ำพริกน้ำปลาเสียกินง่ายๆโบเป็นคนกินง่ายๆ ขอบคุณแม่ยูนเด้อแม่ยูนนี่ก็น่าฮักเจอกันสองเทื่อแล้ว เจอกันตามงานสองเทื่อแล้วจ้ะ แม่ประยูนนี่เป็นคนที่ให้กำลังใจโบทุกเรื่องเหมือนกัน ให้กำลังใจ แนะนำในการทำคลิปแบบนั้นแบบนี้เพื่อกับพยายามที่จะบอกเฮา แบบแม่เป็นคนหนาหักกันสินะจ๊ะแล้วคอยบอกสอนโบในทางที่ดีมาตลอดเลย อันนี้หนูก็ขอ ขอบคุณแม่แม่ยุนะจ๊ะที่คอยแนะนำในสิ่งดีๆให้โบมาตลอดเลยอะจ้ะ แล้วคนที่ขาดบ่ได้ก็คือ แม่กุ้ง แม่กุ้งนี่เคยช่วยเรื่องค่ารถที่ไปอะยโส อันนี้บ่เคยบอกไผเลย แม่กุ้งอะให้โบ ให้เป็นค่ารถกลับบ้าน คือแบบว่าแม่ก็ให้แบบว่าเพื่อความเอ็นดู เด็กอะไรเงี้ยที่เฮาเดินทางมาจากมาไกลบ้านนะสิเพิ่นก็ให้ค่า เดินทางเฮาแล้วก็เป็นน้ำใจของแม่นะคะ หนูก็ขอบคุณแม่กุ้งที่ให้กำลังใจโบ ให้ทุกๆสิ่งทุกอย่างความคิดความอ่าน ให้แบบแนะนำในสิ่งดีๆให้ โบน้องโบเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้เด้อจั่งซี้นะหนูก็รับฟัง เพราะว่าหนูเป็นคน มักฟังอยู่แล้วว่าคนติเตือนอีหยังหนูก็คอยรับฟังตลอดจ้ะหนูก็ขอบคุณแม่แม่กุ้งหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ขาดบ่ได้เลยกับพี่แป้วพี่แป้วเคยให้ค่าเครื่องบินหนู ให้ค่าเครื่องบินโบอะไปอะค่ะ ค่ะไปแม่พี่เขาช่วยออกให้อะไรเงี้ยหนูก็ขอบคุณหนูไม่เคยลืมพี่แป้วเลยนะคะ พี่แป้วก็อยู่ในใจโบตลอด เป็นความรู้สึกที่โบอยากจะบอกในฐานะแฟนคลับด้วยกันที่มาชอบคนคนเดียวกัน แล้วก็คอยสนับสนุนโบในการเดินทาง สนับสนุนน้องบิ๊กกับน้องแพ้วนำหนูก็ขอบคุณเด้อจ้ะที่มีน้ำใจกับโบแล้วก็คอยให้คำปรึกษาคอยมาแนะนำในสิ่งดีๆ ให้โบตลอดเป็นความรู้สึกที่โบยังไม่ลืม นะคะ พี่แป้วเนาะพี่แป้ว แล้วก็พี่แปมก็ ซอยเรื่องอันการทำอะไร เวลาหนูทำอะไรทำนั่นทำนี่พี่แปมก็จะ อันเพิ่นก็สิจ่ายให้เออน้องโบเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้อันพี่ว่านจั่งซั้นจั่งซี้มันคือน้ำใจอันพี่แปมที่เพิ่นให้นั่นเพิ่นก็ เป็นอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เพิ่นก็เป็นคนที่มีน้ำใจคนหนึ่งอาจจะให้โบทีละ200-300เป็นกำลังใจให้โบแบบในการเฮ็ดมาลัยไปแต่ละงาน ไปให้น้องแต่ละงานจั่งซี้นะพี่แปมเพิ่นก็ให้ตลอดเพิ่นก็ คอย บอกทุกอย่างว่าน้องโบทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สิคอยแนะนำโบหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะที่โบได้มาถึงจุดนี้ก็เพราะว่ามีพี่ๆแม่ๆอยู่เบื้องหลังโบคือกันโบก็บ่ลืมนะจ๊ะแล้วก็คนใดที่โบอะกล่าวบ่เบิดบ่แม่นว่าโบอะบ่ได้นั่นดิคนที่ให้มาลัยอันน้องๆมาตลอดอย่างเช่นพี่โนแดงพี่ฮัทจังซี้นะอ๋อแล้วก็พี่ต้อยพี่ต้อยหนูก็ขอบคุณเด้อค่ะพี่ต้อยที่เพิ่นก็ให้มาลัยออนไลน์มาตลอดเนาะให้กับน้องบิ๊กน้องแพรมาตลอดแล้วก็ให้ช่วยเหลือเรื่องค่าขนมของโบตลอดคือกันนะคะอาจจะเป็นยอดที่ไม่ได้เยอะแต่ว่าพี่ต่อยจะออกตัวตลอดว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะนะน้องโบแต่หนูรู้สึกได้ว่าทุกคนมาด้วยความรักและมีหัวใจดวงเดียวกันที่เฮามาในจุดๆนี้นำกันแล้วพวกพี่ๆก็น่าฮักกับโบมาตลอดพี่ฮัทเพิ่นก็ให้มาตลอดแล้วแม่จุ๋มเพิ่นก็ขอบคุณแม่จุ๋มที่ให้มาลัยน้ำใจโบเนอะจ้ะถึงจะอยู่ไกลกันบ่เคยเห็นหน้ากันแม่ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันตลอดแม่ก็โทรมาคุยว่าฮักแพงฮักน้องบิ๊กแบบใดเพิ่นก็เล่าให้ความรู้สึกให้ฟังตลอดเลยแม่จุ๋มน่าฮักคือกันค่ะแม่จุ๋มน่าฮักมากๆเลยให้มาลัยออนไลน์ให้โบแล้วก็ส่งค่าขนมอิหยังให้จังซี้นะแม่ก็น่าฮักนะจ๊ะอันหนูคิดฮอดแม่หนูอะเวลาหนูคิดฮอดหนูก็สิโทรหาทุกคนนะคะแบบเวลาหนูอาจสิแบบเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่าปัญหาที่หนูบ่มีทางแก้หนูก็โทรปรึกษาแม่ๆเพื่อได้อยากได้กำลังใจจากแม่ๆพวกแม่ๆก็บ่เคยรังเกียจโบก็รับสายให้คำปรึกษาที่ดีกับโบมาตลอดเลยและให้โบรู้สึกว่าการทำแบบนี้ดีการทำแบบนี้ไม่ดีแม่ก็ค่อยให้กำลังใจโบแล้วมันเป็นการแนวการเดินทางแนวการความคิดในการที่เรารอบคอบให้มากขึ้นบางอย่างโบเป็นคนอาจสิบ่รอบคอบอาจสิแบบอยากทำอะไรก็ทำจั่งซี้นะพวกแม่ๆก็เตือนสติโบตลอดว่าอันนี้ดีอันนี้บ่ดีแม่ก็สิคอยบอกจั่งซี้นะพวกแม่ๆทุกคนหนูบ่เคยลืมเด้อจ้ะแล้วหนูก็อยากให้บ่อยากให้ไปจากกันอยากให้อยู่แบบนี้ถึงเราสักวันเราอาจสิบ่ได้ support น้องแล้วหรือว่าสักวันหนึ่งพวกแม่ๆอาจสิไปที่อื่นหรือว่าอาจสิบ่ได้อยู่จุดนี้แต่หนูก็ยังอยากจะรู้จักแม่ๆไปอีกนานๆจนเฮาแบบอันนั้นเลยเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าคนที่หนูกล่าวมานี่ เป็นคนที่ หนูสัมผัสได้ว่าพวกแม่ๆจริงใจกับหนูแค่ใดแล้วน้องดาวหนูก็บ่ลืมน้องดาวน้องดาโอเคน่าฮักหนูก็ว่าเป็นเด็กที่น่าฮักนะคะแล้วคอย support น้องคอยไปให้กำลังใจทีมงาน หนูก็ อยากสิชื่นชมน้องๆคือกันนะจ๊ะแล้ว ขาดบ่ได้อีไผถ้าหนูกล่าวบ่เบิดเนาะถ้าหนูลืมหนูก็ขออภัยเด้อจ้ะหนูอยากขอบคุณทุกคนอยากจะเอ่ยชื่อเบิดทุกคนเลยแต่หนูอาจจะเอ่ยชื่อบ่เบิดแต่หนูก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจให้กำลังน้ำใจหรือว่าให้มาลัยออนไลน์ให้กับน้องๆหนูขอบคุณหลายๆและขอบคุณที่ ส่งเสื้อผ้าน่าฮักน่าฮักมาให้ เพิ่นบ่อยากออกสื่อเพิ่นบ่อยากให้เว้าออกสื่ออีหลีกับพี่ตุ้มเพิ่นก็บ่อยากให้หนูเว้าออกสื่อเพิ่นเขินเพิ่นว่าแต่หนูก็อยากจะเอ่ยเนาะแต่บางคนเพิ่นฟิกมาอีหลีเพิ่นบ่อยากให้เว้าเลยหนูก็บ่เว้าเพราะว่าเพิ่นส่งเสื้อผ้ามาให้หลายๆอย่างที่หนูบ่ได้ออกสื่อก็มีจ้ะหนูก็ขอบคุณเด้อจ้ะว่าหนูบ่คิดบ่ฝันว่าหนูสิได้หนูสิมีคนมาให้จั่งซี้จ้ะหนูก็ เป็นความรู้สึกใหม่ที่หนูต้องรับจั่งซี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นความรู้สึกที่เรา เป็นแฟนคลับในฐานะแฟนคลับด้วยกันแล้วเอามาให้หนูแล้วเอาส่งนั้นส่งนี้มาให้หนูกินอยากให้หนูได้กินอยากให้หนูได้ใช้ ก็หนูก็ขอบคุณหลายๆหนูบ่ลืมเด้อจ้ะน้ำใจในครั้งนี้หนูขอบคุณหนูอยากสิเจอพวกแม่ๆป้าๆอีกไวๆถ้าเกิดหมดโควิดมื้อใดหนูอยากสิเจอในให้ไวที่สุด หนูอยากสิไปกินข้าวอยากสิไปนั่งคุยกันโซเลกันเฮามีจิตใจที่ฮักน้องๆคือกันก็อยากสิพูดคุยอยากสิแบบ อยากสิเว้านำเนาะ แล้วก็ ทุกคนน่าฮักหนูได้สัมผัสแล้วหนูรู้สึกแบบ อุ้ยน่าฮักอีหลีแล้วเฮาเวลาเฮาปลื้มไผสักคนเนาะแล้วเฮาได้มาคุยนำกันมีจิตใจดวงเดียวกันมาคุยนำกันมันรู้สึกดีนะจ๊ะมันรู้สึกแบบ ปลาบปลื้มแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยเป็นหยังเพิ่นคือฮักน้องทั้งสองขนาดนี้จั่งซี้นะได้มาเปิดใจได้มาเปิดอกกันให้มากกว่านี้ว่างๆอยากสินัดกินข้าวนำกันนะจ๊ะอยากสิไปแบบไปชวนกันไปกินข้าวเป็นกลุ่มเป็นหยังแล้วก็ ถ้ามีมีตติ้งก็คงสิได้กระชับความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะคะทั้งๆที่บางคนหนูได้เจอบ่กี่งาน เพิ่นก็ จริงใจกับหนูหนูสัมผัสได้ว่า ทุกคนดีกับโบแล้วก็ดีกับน้องๆรักน้องๆรักน้องทั้งสองรักน้องบิ๊กกับน้องแพรวอีหลี แล้วหนูอยากให้ตรงนี้ ความเป็นมิตรภาพในครั้งนี้อยากให้อยู่ยาวๆไปนะคะและหนูสิเฮ็ด ตัวให้ ให้น่ารัก แล้วก็อยากสิเป็นที่รักให้กับแม่ๆคือกัน หนูก็ฮักพ่อพี่ๆแม่ๆเด้อจ้ะหนูก็ ฮักคนใดที่มาฮักบิ๊กแพรวหนูก็ฮักนำแล้วหนูก็อยากให้บอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้ปองดองกันบ่อยากให้ผิดใจกันถ้ามีหยังเฮาก็ค่อยมาปรึกษากันเนาะว่าคนนี้เป็นจั่งซี้คนนั้นเป็นจั่งซี้เฮาจั่งมาปรับทัศนคติกันจั่งซี้นะว่าการที่มาเป็น FC เป็นยังไงประสบการณ์ในการที่มาเป็น FC คือคนเฮาเนาะ หนูก็เป็นคนที่รักสวยรักงามรักความหล่อความน่าฮักอีไผน่าฮักหนูก็ไปเบิ่งจั่งซี้ ไปตามงานอีหยังแล้วก็ไปเฮ็ดมาลงมาลัยจั่งซี้หนูบ่เคยมันเป็นครั้งแรกของโบคือกันที่โบได้มาเฮ็ดในส่วนนี้แล้วโบก็อยากบอกเลยว่าการที่เฮาเฮ็ดด้วยใจ เฮาบ่หวังผลมันก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งหนึ่งเฮามักผลงานเขาเจ้า เฮาชื่นชอบในผลงานเขาเจ้า แต่ว่าโบเป็นคนที่รักสวยรักงามหนูก็มักคนหล่อคนสวยคือกัน คนพวกเราก็ไม่ได้ perfect หมายถึงทุกคนก็ไม่ได้ perfect ทุกคนหนูก็ไม่ได้ perfect หนูก็เป็นคนที่ แต่ว่าหนูเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวถ้าเกิดหนู support ไผหนูก็จะ support คนนั้นไป แต่ว่าหนูก็เป็นคนที่บ่เคยถิ่มปาคนเก่าๆที่หนูเคย support หนูก็ยังอยู่ในจุดนั้นอยู่แต่ว่า อาจจะบ่เคย มาลงทุนมาลงแรงลงใจขนาดนี้แค่นั้นเองหนูบ่เคยทุ่มเทขนาดนี้มาก่อนหนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูบ่เคยลงแรงลงใจหรือว่าทุ่มเทขนาดนี้มาก่อนหนูต้องบอกเลยว่า หนูมาเจอพวกแม่ๆนิสัยดีน่าฮักจั่งซี้แม่ๆพี่ๆจั่งซี้หนูก็ดีใจที่ ได้มารู้จักกับทุกคนนะคะหนูดีใจหนูดีใจหนูว่ามันเป็นพรหมลิขิตแล้วที่หนูมาเจอแล้วหนูก็บ่เคยรู้สึกที่อบอุ่นแบบครอบครัวนี้มาก่อนลูกครอบครัวแสงทองฟินแลนด์หนูรู้สึกอบอุ่น และหนูก็อยากรู้สึกดีๆอย่างนี้ตลอดไป เพราะว่า หนูขอบคุณในสิ่งที่เอามาให้โบ ถึง แม่ๆทุกคนบ่เคยกล่าวว่าอยากสิเอาของมาให้อยากซั้นจั่งซี้ถึง แล้วบางคนไม่ได้เคยให้หนูก็บ่เคย มาเปรียบเทียบเพราะว่าทุกคนมาเพื่อ support น้องๆหนูก็ดีใจแล้วบ่จำเป็นต้องเอาของมาให้หนูก็ได้เนาะเพราะว่าหนูก็บ่ได้หวังอิหยังขนาดนั้น แต่สิ่งที่พวกแม่ ให้พวกพี่ให้หนูก็รู้สึกซึ้งใจแล้วก็ ดีใจค่ะดีใจที่ ได้มารู้จักพี่ๆแม่ๆ ทุกคน แล้วดราม่าห้ามอย่างนี้ หนูต้องขอบคุณเด้อจ้ะที่ให้กำลังใจหนูตลอด เวลาหนูท้อ เวลาหนูเครียดกับสิ่งที่หนูทำอยู่ หนูหาทางออกบ่ได้ แม่ๆโทรมาให้คำปรึกษาหนูตลอดเลย พี่ๆให้กำลังใจหนูตลอดเลย เวลาหนูโพสต์อีหยังลงไปในเฟซบุ๊ก ขอกำลังใจ พวกพี่ๆแม่ๆให้กำลังใจหนูตลอดเลย มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แหม มันเป็นความรู้สึกที่หนูบ่เคยได้รับ หนูต้องขอบคุณด้วยจ้ะจากใจหนูเลย หนูดีใจจ้ะแล้วหนูอยากจะบอกว่า หนูอยากจะรู้จักพี่ๆแม่ๆไปนานๆนานๆเลยอยากรู้จักอีหลีอยากรู้จักแบบนี้ตลอดไป ไม่ได้อยากสับฉวยอะไรเลย อยากถึงเราจะไม่ได้เป็นญาติพี่น้องเนาะแต่เขามีจิตใจที่มารักคือกัน ถึงจะแม่ๆสิตัดสินใจสิไปไสหรือว่าไปหาคนอื่นแล้วหนูก็เขาเรียกว่าเขาต้องให้เกียรติความคิดเขาเจ้าแต่ละคนความคิดคนเราบ่คือกัน ถ้าเกิดหมดรักน้องแล้วหนูก็ยังสิคุยนะคะเพราะว่าหนูอยากเป็นแบบคนที่รู้จักกับพวกแม่ๆตลอดไปหนูอยากถึงเขาจะบ่เป็นญาติก็อยากเป็นทั้งพี่อยากเป็นคนที่เขารู้จักตลอดไปเพราะถ้าหนูรู้สึกดีกับใครแล้วหนูก็สิเป็นแบบนี้จ้ะหนูก็สิแบบอยากรู้จักไปนานๆเพราะว่าหนูอะถึงหนูจะมาเป็นแฟนคลับของบิ๊กแพลวคนเก่าๆอย่างหนูจะบอกให้เลยหนูเป็นแฟนคลับของใหม่พิรัตน์หนูเป็นแฟนคลับกันหลายๆคนที่ผ่านมาเป็น FC ของเกาหลีหนูก็ไม่เคยถิ่มนะคะหนูก็ยังติดตามผลงานทุกคนแต่สิ่งสำคัญเลยมันไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้เป็นครอบครัวขนาดนี้มาก่อนหนูบ่เคยได้สัมผัสความเป็นครอบครัวความอบอุ่นหนูก็บ่เคยได้สัมผัสเพราะว่าพอได้มาอยู่ในแสงทองฟินแลนด์หนูรู้สึกว่าทุกคนรักกันรักใคร่ปองดองกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่งเลยแหละแม้กระทั่งแฟนคลับด้วยกันให้กำลังใจกันเองก็มีตรงเนี้ยที่หนูได้สัมผัสในครอบครัวนี้ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ที่เฮ็ดให้โบได้อยู่แล้วมีความสุขแล้วโบขอบอกตรงนี้ว่าโบก็จะอยู่นานๆนานเท่าโบจะทำให้ได้นานเท่าที่โบจะอยู่ได้ถึงโบจะไปเบิ่งคนนั้นคนนี้รอหนูก็บ่ได้ว่าคิดอยากจะไปหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขอันอย่างที่หนูมีความสุขหนูก็สิเฮ็ดเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนแล้วสิ่งที่เฮาเฮ็ด อย่างเรื่องกลุ่มหนูก็มีปัญหาตอนนี้ เพราะว่ามันเกิดการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ คนบางคนเขาก็สิเว้าต่างๆนานาที่หนูได้ยินมาได้เห็นแหน่ หนูก็เอามาเป็นแรงผลักดัน ทุกคนให้แรงผลักดันของโบมาตลอด ให้แรงผลักดันเพราะว่า คนเหล่านั้นที่มาให้กำลังใจโบ โบรับรู้ได้เลยว่าเขาเจ้าฮักเฮาอีหลี แบบให้กำลังใจเฮาในฐานะเฮาเป็นแอดมินมาดูแลกลุ่มบ้าน เพิ่นก็ให้กำลังใจเฮา บ่ได้มาซ้ำเติมเฮา บ่ได้ไปแอบเว้าลับหลัง หรืออีหยังต่างๆที่หนูไปเห็นมา หนูก็ถือว่าหนูไปเจอมันก็คือแรงผลักดันให้กับโบนะคะ หนูจะบ่คิดลบกับคนพวกนั้นที่เขาไปพูดต่างๆนานา จะกล่าวถึงใครก็ไม่รู้ แต่มันเกี่ยวกับกลุ่มการดูแลกลุ่ม หนูไปเจอมา มันอาจจะบั่นทอนบ้างเป็นบางเวลา มันเฮ็ดให้โบอ่อนแอ การที่ร้องไห้ของโบไม่ใช่การดราม่าหรือว่าการที่จะมา เอ้ย อะไรก็จะร้องไห้ร้องไห้ มันมีความรู้สึกเส้นบางๆ ที่ทำให้โบรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่มันมีคนไปพูดแบบคำพูดที่เสียดสีความรู้สึกอะ ผู้คนต้องมีความรู้สึกเหมือนโบนะ เส้นบางๆเส้นหนึ่ง ที่กำลังใจอะค่ะ มันหมดกำลังใจในบางเวลา แต่โบยังมีพี่ๆแม่ๆ คนที่อยู่เบื้องหลังของโบ ที่ให้กำลังใจโบ โบจะไม่ลืม แล้วโบก็ดีใจที่โบอะจะอึดกับคำพวกนั้น เฮ็ดให้โบมีแรงผลักดันมากขึ้น เขาสิไปเว้าหยังให้เฮา มันก็แล้วแต่เฮา เฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว และเฮาหวังดีกับสิ่งที่เฮาทำ หนูไม่เคยคิดร้ายกับใคร แล้วหนูก็จะทำให้ถึงที่สุด หนูทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วหนูไม่เคยไปพาดพิงกับใคร ถูกไหมคะ แล้วไผสิไปเว้ากับหนูจั่งใด หนูก็ว่า มันเป็นแค่ฝุ่นละอองค่ะ หนูจะบอกให้ว่าแค่ฝุ่นละออง หนูอาจจะมีความอ่อนแอในตัวเอง อ่อนไหวในบางมุม แต่หนูเก็บมาฮึด มาเฮ็ด มาเฮ็ดให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ระบบมันอาจสิรวน หรือว่าทุกคนเข้าใจว่าหนูดึงออก ก็แล้วแต่คุณค่ะ แล้วหนูสิดึงออกเพื่ออิหยัง วันๆเนี่ย หนูอยากสิให้แบบกลุ่มมันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น มีหยังก็ให้มาแชร์ มาสามัคคีกัน มารักปรองดองกัน เพื่อแรงผลักดันให้น้องๆก้าวไปสู่คนที่เรารัก ก้าวขึ้นไป ก้าวขึ้นไป ให้ก้าวขึ้นไป ให้เขาได้ดี ให้เขาเจ้าได้ดี แล้วจะมาอัน โอ๊ย เอาความที่เรา เฮาบ่มักคนนี้ เฮาบ่ฮักคน ไม่มีสิทธิ์นะคะ ไปแสดงความคิดเห็นว่าเราไม่รัก เราดึงเขาออกจากกลุ่ม มันไม่ใช่นิสัยโบคือกัน นิสัยของโบนะ โบจะเป็นคนที่ถ้าใครมาฮักน้อง สิเป็นอีหยังกะอย่า เขาบ่มักเฮากะอย่างของเขา เฮาบ่สนใจ แต่เขามีจิตใจที่ฮักน้องแพรวกับน้องบิ๊ก เขามีจิตใจจั่งซั้น เฮาก็ต้องรักษายอดนี้ไว้ หนูอยากให้กลุ่มบ้านใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหนูจะไปดันออกให้หยังหนูจะไปผลักส่งบอกเขาเจ้าออกจากกลุ่มมันเป็นไปบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันเป็นทางออกที่แบบแย่มากคนคิดจังซี่ แล้วโบเป็นคนที่บ่ แบบไผมาแบบนั้นแบบนี้หนูมีแต่ส่งเสริมว่า เอามาไล่ให้น้องแม่เอานั่นให้น้องแน่หนูมีแต่ส่งเสริมให้น้องว่าให้น้องอันอีไผสิให้มาไล่น้องก็ให้แล้วหนูก็จะเป็นคนรีดไล่ซื้อไปให้น้องๆแล้วน้องอ่ะแล้วน้องบิ๊กเขาเป็นคนที่บ่ลืมบุญคุณอยู่แล้วไผให้อันนั้นเขาจำเบิดแหละ เขาจำเบิดน้องเขาจำเบิด มันอยู่ที่ตัวน้องว่าน้องสิน้องอ่านบ่เบิดมันรายชื่อมันหลายเนาะรายชื่อมันหลายน้องเสียมาขอบคุณในกลุ่มแค่นั้นแล้วสิ่งที่หน้าที่ของโบก็คือการดูแลในกลุ่มให้ดีที่สุด ที่ผ่านมามันพิสูจน์บ่ได้ติว่าหนูอะดูแล คนที่ไปพูดจังซั่นคิดจังซั่นเขาบ่ได้คิดดีกับเฮาเฮาบ่ต้องไปให้ค่าเขาหนูก็คิดจังซั่นคือกัน หนูก็โอเคเขาบ่โอเคนำเฮาก็แค่เงียบแค่นั้นเอง หนูก็แค่คิดว่าหนูเฮ็ดดีที่สุดแล้ว หนูมาด้วยใจแหม เฮาให้ด้วยใจเฮามาด้วยใจแหมเฮาบ่ได้ว่าเฮาสิได้นั่นได้นี่เด้ แล้วหนูอ่ะหนูดีใจตรงที่ว่าพี่ๆที่เพิ่นมาให้กำลังใจแม่ๆที่มาให้กำลังใจที่โทรมาคุยส่วนตัวแน่เพิ่นมาให้กำลังใจนี่เพิ่นย้านหนูท้อเพิ่นย้านหนู แบบน้องโบเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เด้อน้องโบเฮ็ดดีแล้วจังซี่นี่แหละคือแรงผลักดันของโบและทำให้โบต้องก้าวต่อไปเพื่อดูแล support น้องๆให้น้องๆแบบอย่ามาอิจฉากันเถอะอย่ามาอิจฉามัน คนในกลุ่มเนี่ยหนูจะให้ทุกคนรักปองดองกันเด้ไม่มีคำอิจฉากันเด้ทุกคนน่ะมีสิทธิ์ที่จะแชร์อยากแชร์อะไรอยากแสดงความรู้สึกอะไรแชร์ออกมาเลยมีความรู้สึกกับน้องบิ๊กน้องแพ้วพิมพ์ออกมาเลยเขียนความรู้สึกออกมาเลยเขียนออกมาเลย หนูโอเค เขียนออกมาใครคิดอะไรยังไงเขียนออกมาแต่อย่ามีการ เสียดสีกันอย่ามีการอิจฉาริษยากันเกิดขึ้นในกลุ่มหนูบ่เอาเด้หนูบ่เล่นนำเด้ หนูอยากให้ทุกคนน่ะแชร์ออกมาเลยว่าคิดจังไดกับน้อง มันบ่มีการที่จะมาแข่งดีชิงดีชิงเด่นกันอยู่แล้วในฐานะแฟนคลับแหมถ้าฮักน้องจริงจะบ่มีคำนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด เพราะว่าถ้าหนูน่ะเดินทางไปแต่ละที่นี่มันบ่แม่นน้อยๆเด้จ้ะมันไกล แต่หนูไปเพราะหนูมีความสุขแหมหนูอยากเฮ็ดหนูก็เฮ็ดตัวหนูบ่ได้แข่งกับไผเด้ เงินในกระเป๋าเฮาแหมค่ารถกับค่ารถของเฮาแหม แล้วเฮาแบบแล้วเฮาอันต้องไปคล้องให้น้องๆจังซี่เพิ่นก็อยากให้น้องๆเพิ่นได้มาไล่ได้กำลังใจในการแสดงออกแล้วเฮาไปเยี่ยวๆอยู่หน้าเวทีนี่บ่แม่นว่าเฮาอ่ะ ข่อยก็อายอยู่ข่อยก็แบบบ่เคยมาทางมันหมอลำเนาะข่อยก็อายอยู่แรกๆข่อยก็เขินอยู่ข่อยก็เป็นคนที่เต้นหมอลำบ่เป็นเนาะแต่พออยู่ไปอยู่มาคือมันม่วนมันม่วนเด้มันม่วนมันม่วนแบบบ่ได้ไปเจอหมู่หมู่มันม่วนเฮ็ดให้มันเป็นความสุขเฮ็ดให้มันมีความสุขเกิดขึ้นนะจ๊ะคือเฮาแบบ อันหยังที่เฮาบ่มีความสุขอย่าสิเฮ็ดมันเข้าใจบ่อย่าสิเฮ็ดมัน อันใดที่เฮามีความสุขเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ด บ่ต้องไปแคร์ไผ บ่ได้เป็นเบียดเบียนไผแม่นเฮาบ่ได้ไปทำลายจิตใจไผเฮาบ่ได้เฮ็ดไผเดือดร้อน หนูก็บ่แคร์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดแบบ มันเป็นเรื่องกลุ่มเรื่องหยังสิไปเว้าลับหลังสิไปเฮ็ดนั่นว่าเอ้ยเขาบ่มักเฮาเขาก็บล็อกเฮาออกอย่าสิคิดจังซั่นเด้อจ้ามันไม่มีในความคิดของโบวี่นะจ้าโบวี่บ่เคยคิดจังซั่นจ้าที่สิบล็อกไผออกจากกลุ่มบ่มีเหตุผลนั่น และเขาเจ้าก็โพสต์ฮักน้องทั้งสองคนสิไปบล็อกเขาออกให้หยัง เอามาโพสต์โลดอยากโพสต์หยังก็มาโพสต์ในกลุ่มหันแฮงคัก โพสต์หลายๆมักจังใดเฮ็ดจังใดความรู้สึกจังใดเอามาแชร์มาพูดพิมพ์ลงไปในความรู้สึก ความรู้สึกของเราใครห้ามไม่ได้ เข้าใจบ่ค่ะเฮาคิดจังใดกับน้องๆเฮาพูดออกมาโลด หรือบอกออกมาโลดแชร์ประสบการณ์อีหยังความคิดว่าจังใดไปติดตามน้องตั้งแต่ตอนฟินแลนด์หรือว่ารู้จักน้องแพรวตอนใด รักน้องแพรวแบบไหน แล้วรู้สึกอันกับน้องบิ๊กจังใดกับพิมพ์ออกมาในอันกลุ่มโลดจังซี่นะจ๊ะมื้อนี้หนูอยากจะบอกความรู้สึกในความรู้สึกดีๆกับแฟนคลับเนาะที่หนูได้สัมผัสไปแต่ละงานหนูมีความสุขทุกงานเลยจ้ะแล้วหนูก็อยากขอบคุณอีกครั้งนะคะ คนที่ ให้ของหยังของนั่นของนี่มาไล่ออนไลน์ให้กับโบมานี่ หนูขอบคุณขอบคุณแท้อีหลีอันนี้ขอบคุณจากใจเลยจ้ะที่หนูว่าจะบ่มีน้ำตาแล้วแต่มันแบบอดบ่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าหนูซึ้งแหม หนูซึ้งแล้วก็อาจจะมีแบบอหย่างบั่นทอนจิตใจแน่แต่หนูอ่ะ จะบ่อยากเห็นโพสต์พวกนั้นที่มันมาเฮ็ดบั่นทอนหนูหนูพยายามหลีกเลี่ยงบ่อยากเจอ แต่หนูก็ขอบคุณคนที่แคปมาให้นะจ๊ะที่เฮ็ดให้หนูอ่ะ รับรู้เนาะ แคปมาให้ก็ขอบคุณเด้อจ้ะแต่ต่อไปอย่าแคปมาให้ดูเด้อไอ้เรื่องบั่นทอนจิตใจหนูหนูบ่เอาเด้อ <laughs> เพราะว่าหนูเลือกที่จะอ่านในสิ่งที่ดี แล้วก็เฮ็ดให้เฮามีความสุข หนูอ่ะหนูมักเลือกเบิ่งนะคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่ดีต่อใจ และอันใดที่มันบั่นทอนหนูสิบ่อ่านหนูคิดหนูจะเลือกสิบ่อ่าน ต่อไปหนูสิคิดแบบนี้เด้เพราะว่าอันใดที่ คนที่มันแคปมาให้เฮา หนูก็รู้ว่าเขาเจ้าหวังดีอาจสิหวังดีกับเฮาหั่นแหละเนาะแต่หนูก็ขอบคุณเด้อจ้ะที่แคปมาให้หนูอ่านก็ได้เฮ็ดให้หนูแบบสีขึ้นในบางเวลาก็ได้ <laughs> แบบไห้งึกๆแม่จะอีหยังไห้หยังหนูก็มาคิดอยู่มึงสิไห้ไปเฮ็ดหยัง พ่อแม่เฮา คนที่มีครอบครัวเฮาก็เขาก็ฮักเฮาคนที่เขาฮักเฮาเขาก็มีจังซี่นะเฮาจะไปคิดหยังเรื่องเล็กๆเนาะหนูก็ค่อยหนูก็ว่าหนูก็บ่ควรที่จะคิดแบบนั้นอยู่แล้วจ้ะ ประมาณจังซี่เด้อจังซี่ล่ะ <laughs> สี <laughs> สีคัก ลางเทื่อก็สีคักจ้า หนูกะไม่มีใครเต็มร้อย ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ทุกคน แต่การวางตัวในโลกโซเชียลมันก็เป็นอะไรที่มีดาบสองคม การวางตัวก็สำคัญที่สุดนะคะ หนูก็เป็นจั่งใด หนูก็เป็นจั่งซั้น หนูเป็นจั่งใด โบเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นนะคะ หนูเป็นคนที่มักโพสต์เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ หนูมักเที่ยวเด้อีหลี นิสัยโบอะเป็นคนมักเที่ยว มักธรรมชาติ เป็นคนที่บางเทื่อก็ถ้ามักมองโลกในแง่ดีอะจ้ะ แต่ก็อาจสิมีอ่อนแอในบางเวลา เพราะว่าชีวิตวัยเรียน แม่ก็ให้แต่เรียน เรียน เรียน บ่ค่อยให้ไปเที่ยว ไปเจอคนภายนอกปานใด หนูก็สิอ่อนไหวในเรื่องโลกที่มันแบบ หนูบ่เคยมาอยู่จุดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไผมาเว้าให้เฮา เฮาก็อาจสิมีเซนซิทีฟ เพราะเฮาก็มีแรงต้านทาน หนูอะเป็นเกราะป้องกัน หนูอาจจะอ่อนแอ เพราะว่าโบโดนสอนมาแบบในครอบครัวที่เพิ่นบ่ให้ไปสุงสิงกับหมู่ อาจจะอยู่ในโรงเรียนก็พอ แต่ว่าเวลาโลกภายนอก เวลาในสังคมที่มันกว้างกว่านั้น หนูอาจจะบ่ได้สัมผัสให้ลึกกว่านั้น แล้วหนูมาเจอในสถานะครอบครัวที่เพิ่นบ่มักให้ไปท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะไปเที่ยวตอนเด็กๆ อาจจะเรียนรู้น้อย แล้วก็พอจบจากการศึกษามาโบก็ได้ทำงานเลย ก็ได้เจอในวงแคบๆ จั่งซี้นะ มันเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ที่โบจะได้รับต่อไปนี้ เจอตอนอายุ 30 กว่านี่มันก็ <laughs> ค่อนข้างบั่นทอนจิตใจอยู่ แต่เฮาก็ผู้ใหญ่แล้ว เฮาก็ต้องแบบเข้มแข็ง เข้มแข็งให้ถึงที่สุด เพราะเฮาก็ต้องก้าวต่อไปนะจ๊ะ ทุกคน ก็ขอให้คิดดีทำดีเนาะ ที่สุดเลย คิดดีทำดี คิดบวก บ่คิดร้ายต่อไผก็พอแล้วจ้ะ โบก็มีแค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้โบแหน่เด้อจ้า โบก็เป็นช่องน้อยๆ ช่องหนึ่งที่มาใหม่ ที่ก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยากจะซัพพอร์ตน้องบิ๊กน้องแพรว แล้วก็อยากสิมีรายได้เป็นของเจ้าของในยูทูบ ก็อันใดที่ผิดพลาด หรือว่าอันใดที่เฮ็ดบ่ดี หรือเว้าบ่ดีออกไป ก็ให้คำแนะนำติเตือนโบได้เด้อจ้า โบรับที่จะรับมาปรับปรุง หรือว่ามาแก้ไขในส่วนที่โบเฮ็ดผิด หรือเว้าจาบ่ดีหยังก็บอกแนะนำได้เด้อจ้า โบพร้อมที่จะรับคำติชม แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงเจ้าของได้ตลอดเวลา แล้วมื้อนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้า มีส่ำนี้ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่ๆ แม่ๆ เด้อจ้า หนูฮักแม่ๆ พี่ๆ เด้อ